สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านบน YouTube นะคะ สบายกันดีนะสำหรับ episode นี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวที่มีเพื่อนๆหลายๆท่านนะคะ ก็เข้าไปคอมเมนต์พูดคุยกันในแฟนเพจนะคะ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series ด้วยกันนี่แหละนะคะ ก็มีหลากหลายความคิดเห็นนะคะ แล้วก็มักจะมีคำถามที่ว่าแอดตกลงแล้วเนี่ยต้องเป็นเซียงหลิวแน่ๆเลยที่เป็นห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์ของเสี่ยวเยานะคะ ซึ่งนะคะณคำตอบนี้หวานเนี่ยไม่ได้ไปตอบตามคอมเมนต์ที่เพื่อนๆถามมานะคะ เพราะว่าก็รู้อยู่แล้วว่าตามธรรมชาติเนี่ย <laughs> ก็จะมีถามมาซ้ำๆกันนี่แหละค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วหวานก็ขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะคะ ว่าหวานก็คิดเหมือนกับทุกๆท่านนะคะ ที่คิดว่าจิวมิ่งเซียงหลิวนั้นเป็นห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์ของเสี่ยวเยาค่ะ ซึ่งณจุดนี้นะคะ เราก็ต้องมีเรื่องราวของข้อเท็จจริงในนวนิยายต้นฉบับนะคะ มาใช้เสริมแนวความคิดด้วยนะคะ ซึ่งหวานก็ได้สรุปมานะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆฟังไปก็จะเข้าใจว่าทำไมหวานถึงนะคะ เห็นด้วยกับเพื่อนๆนะคะ หลายๆท่านเลยที่แบบว่า เราอยู่ทีมของจิวหมิงเซียงลิ่วนะคะเนี่ยคือมันไม่ใช่ในแนวที่ว่าเราจะไปแบบผลักดันให้เขานั้นต้องไปคู่กับนางเอกหรืออะไร เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าในนวนิยายต้นฉบับน่ะไม่ใช่ แล้วก็เรื่องราวที่คุณถงหัวนะคะ เขาตั้งใจที่จะให้เซียวเยานะคะ ไม่รู้เรื่องราวใดๆเลยอะค่ะ แบบที่เป็น 100% เลยว่าเซียงหลิวนั้นเป็นผู้ที่เสียสละนะคะ แล้วก็มีความรักให้นางอย่างลึกซึ้งนะคะ ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยตัวละครที่เป็นเสี่ยวเยาเนี่ยจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างเจ็บช้ำที่สุดเลยนะเพื่อนๆ นางนั้นจะไม่มีความสุขเลยนะคะ หลังจากที่แบบนางรู้ว่าเซียงหลิวนั้นได้จากไปแล้ว แต่ว่าการให้เซียงหลิวนะคะ จากไปโดยที่เสี่ยวเยานั้นไม่รู้อะไรเลยเนี่ย ก็จะทำให้ชีวิตที่เหลืออยู่ของเสี่ยวเยานั้นนะคะ คือมีความคิดถึงเซียงหลิว แต่ว่าไม่ได้เจ็บช้ำมากในการที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปบนโลกแห่งนี้นะคะ เอาละค่ะ แล้วทีนี้นะคะ หวานคิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องของเนี่ยค่ะ ว่าทำไมเซียงหลิวถึงเป็นห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์ของเสี่ยวเยานะคะ ในตัวละครทั้งหมดเนี่ยเพื่อนๆก็คงจะรู้อยู่แล้วว่าหวานก็ต้องชอบตัวละครชายที่เป็นเซียงหลิวมากที่สุดอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าความรักแบบของเขานี่มันหาไม่ได้บนโลกนี้นะคะ เพราะปกติแล้วเนี่ยคนที่ทำความดี หรือคนที่ทำอะไรให้กับใครอ่ะสักวันหนึ่งด้วยความที่มันมีประโยคที่ว่าความลับอ่ะไม่มีในโลก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนคนนั้นนะคะ คนที่ถูกทำให้เนี่ยก็จะต้องมีโอกาสได้รู้เรื่องราวของผู้ที่ทำสิ่งต่างๆให้กับเราใช่ไหมคะ แต่ว่าสำหรับตัวละครเซียงหลิวนี้ก็คือไม่เพียงแต่ว่าเขานั้นตายในตอนท้ายของนวนิยายต้นฉบับค่ะ ยังนะคะลบร่องรอยนะคะ ทุกอย่างของเซียงหลิวไป เล่ากับว่าเซียงหลิวนั้นไม่เคยปรากฏตัวมาก่อนค่ะ เรียกได้ว่าโหดเกินเลยนะคะ ใช้คำว่าอะไรดีโหด animal ได้ไหมคะ โหดนะคะโหด ความรู้สึกของเซียงหลิวนะคะ ที่มีต่อเสี่ยวเยานั้นมันซับซ้อนมากๆค่ะ มันนั้นไม่เหมือนความรักนะคะ แต่ว่ามันเหมือนกับว่าเห็นตัวของเสี่ยวเยานั้นน่ะเป็นตัวของเขาเองเลยอะค่ะ เป็นเหมือนแบบว่าคนที่เขานั้นสนิทที่สุดเพียงแบบคนเดียวที่มีอยู่ในโลกนี้ มันเป็นความรู้สึกที่อธิบายไม่ได้อะค่ะ ความรู้สึกที่เซียงหลิวมีกับเสี่ยวเยาอะนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าจะมาถามว่าเรื่องราวของความรักนะคะ ใครรักเสี่ยวเยามากที่สุดในผู้ชาย4คนเนี่ยคือความรักของเซียงหลิวมันเลยจุดที่จะเอามาเปรียบเทียบกับคนอื่นไปแล้วนะ นี่เอาจริงๆนะคะ สำหรับประสบการณ์ชีวิตนะคะของเซียงหลิวกับเสี่ยวเยานั้นน่ะมันก็คล้ายคลึงกันมากๆค่ะ พวกเขาทั้งสองคนนะคะต้องประสบกับความอัปยศอดสูแล้วก็การทรมานเมื่อครั้งยังเด็กนะคะ จิตใจของพวกเขานั้นก็เลยเย็นชามากๆค่ะ เซียงหลิวนั้นก็แยกตัวออกมาแล้วก็มองโลกมนุษย์นะคะ มองทุกอย่างเนี่ยอย่างเย็นชาค่ะ ในขณะที่เสี่ยวเยานั้นอยู่ในโลกของมนุษย์ แต่ว่านางนั้นก็ไม่ได้สนใจทุกสิ่งอย่างนะคะ ประสบการณ์ชีวิตแล้วก็ความคิดที่คล้ายคลึงกัน มันทำให้เกิดความรู้สึกเข้าใจซึ่งกันและกัน ระหว่างคนทั้งสองคนไปโดยปริยายเลยนะคะ เมื่อพวกเขาพบกันครั้งแรกแล้วเนี่ยเสี่ยวเยาก็เล่าให้เซียงหลิวฟังว่านางนั้นรู้สึกอย่างไรตอนที่นางยากจนไม่มีเงินตอนที่นางทุกข์ทรมานนะคะ โดยที่แสดงความรู้สึกของนางที่แบบนางไม่สามารถจะปกป้องตัวเองได้ไม่มีใครให้พึ่งพาแล้วก็ไม่มีที่ที่จะไปค่ะ เนื่องจากว่ามีคนเหล่านี้ไม่กี่คนนะคะ ที่อยู่ล้อมรอบแบบในสิ่งแวดล้อมของพวกเขาเนี่ยดังนั้นแล้วที่มันจะเป็นแบบนี้มาก่อน ก็มีแค่พวกเขาสองคนนี้แหละค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ พวกเขาอ่ะก็คือทางด้านของเซียงหลิวกับเสี่ยวเยานั้นก็เลยเหมือนกับว่าเห็นซึ่งกันและกัน เป็นตัวตนของซึ่งกันและกันก็เลยใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้นนะคะ มันเป็นความรู้สึกมากกว่าที่จะมาใกล้ชิดกันทางกายนะคะ เพื่อนๆ แล้วนอกจากนี้แล้วนะคะ ทั้งคู่เนี่ย เรียกได้ว่าทั้งคู่ไม่มีความเมตตาต่อศัตรูของพวกเขาค่ะ อันนี้นะคะเกิดทั้งเสี่ยวเยาแล้วก็เกิดทั้งเซียงหลิวเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต่อให้ใครก็ตามที่เป็นศัตรูนะคะ มุ่งร้ายกับพวกเขานะคะ พวกเขานั้นก็จะกำจัดโดยที่ไม่คิดอะไรมาก เพื่อนๆจำเหตุการณ์ได้ไหมคะ อย่างตอนที่นางเอกของพวกเรายังเป็นเสี่ยวลิ่วอยู่ แล้วไม่รู้ว่าเฉียนนั้นก็คือซางเฉียนที่อยู่ที่หมู่บ้านชิงซุยอะค่ะ นั่นก็คือเสี่ยวลิ่วนะคะ ตั้งใจแบบว่าที่จะฆ่าเฉียนเพื่อที่จะช่วยทางด้านของเซียงหลิวแล้วแน่นอนนะคะ ถ้าเกิดว่านางนั้นไม่ได้บังเอิญที่จะรู้ว่าเฉียนคนเนี้ยก็คือซางเฉียนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เฉียนที่ชิงซุยตายแน่นอนค่ะเพื่อนๆเพราะว่าพวกเขาทั้งสองคนนะคะก็คือเซียงหลิวกับทางด้านเสี่ยวยาวนางเอกของพวกเราเนี่ยก็คือพวกเขานั้นไม่แสดงความเมตตาต่อศัตรูของพวกเขาเลยละค่ะอย่างไรก็ตามนะคะทั้งคู่นั้นมีส่วนที่ดีไหมมีแน่นอนเพราะว่าทั้งคู่ก็เหมือนกันอีกนะคะอย่างเซียงหลิวเนี่ยเขามีความกตัญญูสุดๆเลยไม่ว่าจะเป็นความกตัญญูต่อพ่อบุญธรรมนะคะอย่างเนี้ยกงกงนะคะแล้วก็ความกตัญญูนะคะที่เซียงหลิวนั้นมีต่อแม่นะคะของฟางเฟิงเป้ยเขาเป็นคนที่รักษาสัญญาสุดๆเลยนะคะนั่นก็หมายความว่าเซียงหลิวนั้นเขาเป็นคนที่มีความเมตตาแล้วก็มีความรักที่ไร้เดียงสาอยู่ในหัวใจเช่นเดียวกันนั่นก็คือความกตัญญูนั่นเองนะคะสำหรับเซียงหลิวอะค่ะส่วนตัวอย่างสำหรับเสี่ยวยาวนะคะยังมีเพิ่มเติมอีกค่ะนอกจากจะเป็นเรื่องที่เหตุการณ์ที่ตำบลชิงซุยแล้วนะคะเดี๋ยวพอเรื่องดำเนินต่อไปเรื่อยๆนะคะเสี่ยวยาวนั้นก็ไม่ลังเลเช่นเดียวกันนะคะที่จะฆ่าลุงของนางค่ะนั่นก็คือเหล่าบรรดาอ๋องนะคะที่มาขวางเส้นทางของซางเฉียนนะคะแล้วก็ยังนะคะเห็นดีเห็นชอบกับซางเฉียนที่แบบว่าให้ยกทัพไปแบบว่าคุมห้าวหลิงอะไรแบบนี้ค่ะเพราะว่า เดี๋ยวเรื่องราวมันจะปรากฏขึ้นมาว่านางนั้นก็ไม่ใช่สายเลือดที่แท้จริงของทางกษัตริย์ห้าวหลิงแล้วแถมนะคะกษัตริย์ห้าวหลิงนั้นก็ยังเป็นต้นเหตุที่ทำให้เหล่าบรรดาพ่อแม่ของซางเฉียนแล้วก็ของนางนั้นน่ะจะต้องแบบเสียชีวิตไปนะคะมันก็มีจุดที่เสี่ยวเยานั้นก็หดโหดเช่นเดียวกันค่ะมันก็เหมือนกันเลยนะคะชีวิตคือจิตใจของทางเซียงหลิวกับเสี่ยวเยาเนี่ยแหละค่ะมีทั้งความเมตตามีทั้งความไร้เดียงสาแล้วก็ เซียงหลิวนี่พิเศษนิดนึงคือเขามีความกตัญญูนะคะยึดความกตัญญูเป็นที่หนึ่งมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นพ่อบุญธรรมของเขานะคะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นท่านแม่ของฟางเฟิงเป้ยเนี่ยคือเขาก็อยู่แล้วก็ส่งศพท่านแม่ของฟางเฟิงเป้ยเลยเนาะทำพิธีให้ทุกอย่างเลยนะคะก็เป็นอะไรที่ซึ้งๆอ่ะพูดขึ้นมาก็ <laughs> น้ำตาก็เอ่ยแล้วอ่ะเพื่อนๆโอ้ยมันจะอินอะไรกันขนาดนี้คะเอาล่ะค่ะทีนี้ในประเด็นนี้นะคะก็ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าฐานะของเซียงหลิวนะคะกับทางด้านขององค์หญิงใหญ่เฮาหลิงอย่างเสี่ยวเยานั้นน่ะจะแตกต่างกันนะคะแต่ว่าพวกเขานั้นน่ะก็ถือว่าเพื่อนกันจะไม่เคยคิดทำร้ายกันค่ะแต่ก็จะพยายามเต็มที่ที่จะเกรงใจซึ่งกันและกันนะคะคือมันเป็นจุดที่ทางเซียงหลิวกับทางด้านของเสี่ยวเยาเนี่ยก็ปฏิบัติมาโดยตลอดค่ะแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการจัดการนะคะจัดการโชคชะตาณจุดนี้นะคะไม่มีใครที่แบบดีกว่าไม่มีใครที่แบบจะมาลึกซึ้งกว่า ทางด้านของเซียงหลิวแล้วล่ะค่ะ การที่เราช่วยคนถ้าเราให้เงินเนี่ยเขาจะสามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้ยาวนานเท่าไหร่ค่ะ แต่ถ้าเราให้อาชีพเขานะคะ เขานั้นสามารถที่จะดูแลทั้งตัวเองแล้วก็ครอบครัวได้ด้วย อันนี้เป็นคำเปรียบเทียบนะคะ ซึ่งมันก็เหมือนกับเซียงหลิวเนี่ยแหละค่ะ หากว่าการพบกันครั้งแรกนะคะของเสี่ยวเยาในฐานะที่เป็นหลานสาวของกษัตริย์นะคะ คือในฐานะที่เป็นองค์หญิงใหญ่แห่งห้าวหลิงอย่างเงี้ย ถ้าเจอในฐานะนั้นกับทางด้านของเซียงหลิวในตอนแรกนะคะ ไม่ใช่ในรูปแบบของหวนเสี่ยวลิ่วเนี่ย เหตุการณ์จะเป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งเลยค่ะ เซียงหลิวนั้นจะต้องใช้ประโยชน์จากเสี่ยวเยาอย่างแน่นอนนะคะ แต่ทีเนี้ยเรื่องราวของโชคชะตาก็คือเซียงหลิวนะคะ กับทางด้านเสี่ยวเยานั้นดันรู้จักกันในตอนที่เสี่ยวเยานั้นยังเป็นเหวินเสี่ยวลิ่วอยู่ค่ะเพื่อนๆ ดังนั้นแล้วชีวิตนะคะของทั้งคู่มันก็เลยเปลี่ยนไป เพราะว่าเซียงหลิวนั้นก็มีแบบเหมือนกับว่ามีความคิดที่ดีต่อกันและกัน แล้วก็พยายามรักษามิตรภาพที่พวกเขามีต่อกันและกันเอาไว้นะคะ ซึ่งก็มีเรื่องเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในภายหลังนะคะ ที่เซียงหลิวนั้นก็ช่วยชีวิตเสี่ยวเยาถึง2ครั้ง แล้วก็เสี่ยวเยานั้นนะคะณจุดนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะสำหรับหลายๆท่านที่คอยแบบ มาประเด็นนะคะ ประเด็นที่ว่าโอ๊ยเซียงหลิวนั้นดูดเลือดนางเอกทำอะไรโหดร้ายกับเสี่ยวเยามาก่อนอะไรแบบเนี้ย เพื่อนๆจะต้องเข้าใจนิดหนึ่งนะชีวิตคนเรานะคะ เซียงหลิวนั้นนะคะ ช่วยชีวิตเสี่ยวเยาเนี่ยถึง2ครั้ง แล้วก็ถ้าไม่มีเซียงหลิวเสี่ยวเยาตายไปแล้วเพื่อนๆ ส่วนเสี่ยวเยานั้นช่วยชีวิตเซียงหลิวอ่ะนางได้ตรงนี้คือมันเป็นโชคชะตาที่นางนั้นช่วยชีวิตของเซียงหลิวก่อน ก็คือช่วยให้เซียงหลิวนั้นรักษาบาดเจ็บภายในโดยการใช้เลือดของนางนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เซียงหลิวนั้นดูแลเสี่ยวเยาอ่ะมันมากกว่าที่เสี่ยวเยาน่ะให้เซียงหลิวอีกนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าคิดแค่มุมเดียว แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ <laughs> เหล่าบรรดาคนที่คิดแบบนั้นนะคะ ในเรื่องนี้ก็คงจะไม่ได้เข้ามาฟังหวานใน episode นี้นะคะ เขาเห็นแค่ปกเขาก็ไม่เข้ามาแล้ว <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ หวานคิดว่าใน episode นี้ก็น่าจะมีแต่พวกเราที่แบบเรามีความคิดเห็นตรงกันว่าเซียงหลิวเนี่ยมันเป็นความรักที่มันเลยคำว่ารักไปแล้วนะคะ มันลึกซึ้งสุดๆ แล้วมันก็ยิ่งใหญ่กว่านั้นนะคะ สองคนนี้นะคะ เขาช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ซึ่งมันแบบมันคู่นี้มันสถานะมันพิเศษอะเพราะว่าทั้งคู่รู้ดีว่าแต่ละคนอยู่ฝ่ายตรงข้ามเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่ใช่ฝ่ายที่เป็นมิตรกันนะคะ ฝ่ายที่อยู่ตรงข้ามเลย เพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของฟางเฟิงเป้ยนะคะ ที่ไป เข้าไปในวังแล้วไปพบกับเสี่ยวเยาตอนที่เขานั้นได้รับบาดเจ็บแล้วไปเข้าไปในห้องนอนอะไรแบบเนี้ยก็เสี่ยวเยานั้นก็ช่วยนะคะ ทั้งที่เสี่ยวเยานั้นก็มีฐานะเป็นถึงหลานสาวของกษัตริย์ซีเหยียน แต่ว่า นางนั้นไม่ได้คิดถึงจุดนี้หรอกค่ะนางแค่คิดว่ายังไงยังไงเนี่ยเซียงหลิวก็ต้องปลอดภัยนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เสี่ยวเยานั้นก็คิดอยู่ตลอดเวลาแล้วสังเกตได้เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของท่าทางที่เป็นสัญลักษณ์ต่างๆนะคะอย่างตอนซางเฉียนพูดถึงกองกำลังพิทักษ์ตนเองที่เขานั้นได้ทำขึ้นมาเนี่ยแหละค่ะทางด้านของนางเอกของพวกเรานะคะก็ลูบไปที่มืออะค่ะที่มันด้านๆนั่นเลยทันทีเพราะว่านางนั้นกำลังคิดถึงฟางเฟิงเปยหรือว่าเซียงหลิวนั่นเองว่าเขานั้นก็คงจะต้องมีอันตรายแน่ๆเลยถ้าเกิดว่าซางเฉียนนั้นมีกองกำลังเป็นของเขาเองนะคะเพราะว่าทั้งคู่นั้นอยู่ฝ่ายตรงข้ามกันค่ะ เสี่ยวเยานั้นนะคะก็ไม่ได้ละทิ้งเพื่อนเก่าของนางก็คือทางด้านของเซียงหลิวและเซียงหลิวเองก็ไม่ได้ละทิ้งเพื่อนเก่าของเขานะคะก็คือเสี่ยวเยานั่นเองค่ะคือสองคนนี้เหมือนกับว่าเขามองเห็นซึ่งกันและกันอยู่อ่ะมันเหมือนกับเขาเป็นอีกคนหนึ่งอ่ะเพื่อนๆก็เสี่ยวเยาก็เหมือนว่าตัวเองนั้นเป็นเซียงหลิวเซียงหลิวก็เหมือนว่าตัวเองนั้นก็เป็นชีวิตของเสี่ยวเยาอ่ะนะคะในความเป็นจริงอ่ะอารมณ์แล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างผู้คนอ่ะค่อยๆก่อตัวขึ้นจากการเข้ากันได้ค่ะถ้าเสี่ยวเยานะคะไม่ช่วยเขาไม่ให้เลือดเขาดื่มแล้วก็ปล่อยให้คนของทางด้านกษัตริย์ของฉวนหยวนนะคะหรือว่าซีเหยียนเนี่ยจับเขาเอาไว้เซียงหลิวก็จะเป็นมิตรกับนางอย่างนั้นหรือมันก็ไม่มีทางนะคะเพราะฉะนั้นใครจัดการตัวเองมาอย่างไรก็ต้องตอบสนองไปอย่างนั้นแต่ว่าทั้งคู่นี้เขามีความช่วยเหลือซึ่งกันและกันอยู่นะคะการจัดการของโชคชะตาเนี่ยก็มักจะมอบให้กับทุกคน คือให้ทุกคนมีทางเลือกอยู่เสมอนะคะแล้วเราดูสิคะว่าพวกเขาเลือกอะไรนะคะอย่างทางด้านเซียงหลิวเนี่ยพอเหมือนกับว่ารู้สึกแล้วว่าทางด้านของเสี่ยวเยานั้นตุยแน่ๆนะคะเขาก็จัดการเลยค่ะแบบ ฝ่าด่านของม่านอาคมนะคะที่คุ้มครองทางด้านของเซินหลงอยู่นะคะเพื่อที่จะเข้ามาเอาร่างของเสี่ยวเยานั้นไปรักษาให้ได้นะคะแล้วถ้าถามว่าเซียงหลิวไม่มาได้ไหมแล้วเขาจะตายไหมเขาไม่มาก็ได้แต่เขาก็ไม่ตายด้วยเพื่อนๆเพราะว่าเซียงหลิวเขามี9ชีวิตค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเขาสามารถจะอยู่ข้างนอกได้อย่างสบายๆนะคะแต่เพราะว่าเซียงหลิวนั้นเขามีความเมตตาค่ะแล้วก็มีนั่นแหละอย่างที่หวานได้อธิบายไปนะคะว่าพวกเขามีความสัมพันธ์แล้วก็มีสายใยที่มันเชื่อมในความรู้สึกอะค่ะที่อยู่ในใจกันมาตั้งแต่ที่พวกเขาอยู่ชิงซุยแล้วนะคะเอาละค่ะแล้วก็ในท้ายที่สุดนะคะเซียงหลิวนั้นก็เป็นคนที่แยกตัวออกจากไอ้โลกแห่งมนุษย์ที่มันมีเยอะๆอย่างเงี้ยไปค่ะแล้วเซียงหลิวนะคะเป็นผู้ชายนะคะคนเดียวที่ไม่ได้หวังที่จะครอบครองนางเอกของพวกเราแล้วก็เป็นผู้ชายคนเดียวที่จะเดินนะคะมักจะเดินออกจากเสี่ยวเยาไปต่อหน้าอยู่เสมอค่ะแต่เขานั้นมักจะหลบซ่อนอยู่ด้านหลังนะคะทำอะไรโดยที่เสี่ยวเยานั้นไม่เห็นแต่ภาพที่เสี่ยวเยาเห็นก็คือเป็นเซียงหลิวนั้นเดินจากนางไป เดินจากไปแล้วเดินจากไปเล่านะคะสำหรับเซียงหลิวแล้วนะคะเขาก็สวมชุดขาวผมขาวแล้วเขานั้นก็ทำหลายๆอย่างเพื่อเสี่ยวเยาแล้วก็เพื่อนะคะเพื่อความกตัญญูด้วยนะคะโดยเฉพาะท่านพ่อบุญธรรมของเขาที่ตอนนี้ก็ยังมีชีวิตอยู่นะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ไม่ได้ทำแบบคือถ้าพูดถึงว่าไม่ได้ทำไปแล้วเขาจะได้อะไรกลับคืนมาเลยนะเพื่อนๆเห็นไหมว่าสิ่งที่เซียงหลิวทำนะคะเขาได้อะไรกลับคืนมาบ้างล่ะทั้งที่เขาทำให้กับ กองทหารของเซินหลงที่ของพ่อบุญธรรมเขาใช่ไหมแต่คนในกองทหารก็ยังคงนินทาเขาแล้วก็มีความเหมือนกับว่า เมาท์มอยแล้วก็รังเกียจที่เขานั้นเป็นเผ่าปีศาจอะไรแบบนี้นะคะแล้วสำหรับทำให้เสี่ยวเยาแล้วเสี่ยวเยารู้ไหมเสี่ยวเยาก็ไม่รู้เลยค่ะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นแล้วเซียงหลิวเขาทำไปเขาได้อะไรถ้าเรามามองตรงนี้นะคะเขาทำแล้วเขาไม่ได้อะไรกลับมาเลยนอกจากความสบายใจของตัวเองเท่านั้นนะคะเซียงหลิวทำทุกอย่างด้วยใจจริงๆแล้วก็มันเป็นความงดงามนะคะที่ซ่อนอยู่ลึกๆในใจของเขานี่แหละค่ะแล้วเขานั้นนะคะก็ได้มองผ่านข้อจำกัดทุกอย่างออกไปนะคะมองไปในเส้นทางที่มันเป็นแผนการที่ยาวนานสุดๆเลยอะถึงในอนาคตไกลๆนู่นเลยนะคะเขานั้นทำในสิ่งที่เขาชอบทำแล้วก็ทำในสิ่งที่เขาคิดว่าควรทำค่ะเขาเป็นสายแบบ manage นะคะจัดการ <laughs> รวมถึงการตายในการต่อสู้การตายในสนามรบคือเขาก็แพลนเรื่องราวของการตายของเขาเอาไว้แล้วนะคะเขาสู้เพื่อที่ จะปกปิดว่าทางด้านพ่อบุญธรรมนั้นน่ะยังมีชีวิตอยู่เพราะฉะนั้นเขาก็จะแต่งตัวนะคะแล้วก็พรางตัวว่าเขานี่แหละคือ กงกงนะคะคนที่ทางโน้นน่ะทางด้านของซางเฉียนต้องการจะฆ่านั่นแหละค่ะแล้วเขาก็ตายไปในแบบนั้นในท้ายที่สุดนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็เข้ากับภาพลักษณ์ของเซียงหลิวได้เป็นอย่างดีค่ะคือเขานั้นวางแผนอะไรไว้ทุกอย่างแล้วนะคะส่วนวลีของเสี่ยวเยานะคะประโยคนั้นทั้งประโยคตั้งแต่ต้นเรื่องยันจบเรื่องเนี่ยก็เป็นภารกิจของเซียงหลิวที่เขาก็ทำไปแล้วเขาก็ถ้าพูดถึงสิ่งตอบแทนใดๆที่ได้จากเสี่ยวเยาแล้วเขาไม่ได้เลยนะเพื่อนๆไม่ได้มีอะไรนะจุดนั้นแต่เขาทำแล้วเขามีความสุขใจเพราะเขานั้นก็สามารถทำให้นะคะเสี่ยวเยานั้นมีพลังแบบแล้วก็สามารถจะปกป้องตนเองได้ไม่มีใครให้พึ่งพาใช่ไหมจุดแรกเลยนะคะเซียงหลิวนั้นก็ให้ทางด้านของเสี่ยวเยานั้นพึ่งพาตัวเองให้ได้มากที่สุดก่อนแล้วจากนั้นก็จัดการอีกค่ะ manage นะคะเอาถูซานจิ่งเนี่ยมาไว้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งนะคะการจัดการของทางเซียงหลิวนี่แหละไม่มีที่จะไปใช่ไหมเอาไปเลยแผนที่อันนี้นะคะมหาสมุทรที่กว้างใหญ่เนี่ยเอาไปเลยค่ะอยากอยู่เกาะไหนจิ้มเอาเลยนะคะคือมันเป็นความรักที่อธิบายได้เหรอคะมันไม่มีคำไหนมาอธิบายความรักที่เซียงหลิวแบบรักเสี่ยวเยาได้แบบนี้นะคะนอกจากคำว่าลึกซึ้งสุดซึ้งอะไรแบบนี้ก็พอจะใช้ได้บ้างค่ะเขานั้นสอนเสี่ยวเยาถึงวิธีการยิงธนู เตรียมคันธนูแล้วก็ลูกธนูที่พิเศษสุดๆสำหรับการป้องกันตัวของเสี่ยวเยาเอาไว้นะคะ แล้วก็แบบมาเล่นนะคะ เล่นให้ความสนุกสนานคือมาอยู่เป็นเพื่อนเสี่ยวเยาบ้างในตอนที่เขาเป็นฟางเฟิงเป้ยนี่แหละค่ะ เขานั้นช่วยเสี่ยวเยาด้วยหัวใจแล้วก็วิญญาณของเขานะคะ อันนี้ก็คือไม่ใช่เฉพาะคำพูดอย่างเลือดที่เขาเจาะออกมาจากโดยตรงจากหัวใจณจุดนั้นนะคะ แล้วก็การกลั่นนะคะ พลังชีวิตของเขานั้นก็คือจิตวิญญาณของเขาออกมาเนี่ยแหละค่ะอันนี้ก็ช่วยเสี่ยวเยาแล้วนอกจากนี้แล้วนะคะ เขาก็ยังใช้พลังวิญญาณของเขาช่วยให้ถูซานจิ่งนั้นมีชีวิตรอดนะคะ คือทำหลายอย่างให้เสี่ยวเยาอย่างเงียบๆลับๆค่ะ แต่ว่านะคะพวกเขานั้นก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ คือมันเป็นเรื่องที่โหดร้ายจริงๆเลยนะคะ <laughs> เรื่องนี้ค่ะ เอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ หวานก็หวังว่าเพื่อนๆก็น่าจะเห็นว่าทำไมหวานถึง มีความเห็นเหมือนกับเพื่อนๆนะคะ ในกลุ่มที่บอกว่าจิ๋วมิ่งเซียงหลิวนี่แหละคือห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์ของเสี่ยวเยานะคะ เพราะว่าเสี่ยวเยานั้นก็ไม่สามารถจะลืมเขาได้หรอกค่ะเพื่อนๆ แต่มันจะเป็นอาการแบบว่าเอ๊ะมันเหมือนว่าในหัวใจเนี่ยขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งแล้วคนดีๆอย่างเซียงหลิวนะคะ ก็ควรที่จะหลุดพ้นไปแบบนี้แหละค่ะ เพราะถ้าเขายังมีชีวิตอยู่ภาระของเขามันก็เยอะนะคะ <laughs> หวานว่าให้เขาไปดีดีกว่านะคะ แล้วเดี๋ยวไปเกิดใหม่ไม่แน่เราอาจจะได้อ่านผลงานของคุณถงหัวในเรื่องลำนำรักเทพสวรรค์3ก็ได้นะคะ เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ในอนาคต เอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะของ episode นี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ หวานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ